สวัสดีครับพบกับช่องตองแปดนะครับ ครับคลิปนี้ตองแปดจะมาพูดถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำให้กับมันสำปะหลังของเรา และจะเป็นสิ่งที่จะช่วยลดต้นทุนให้กับเราชาวไร่มันสำปะหลัง ในช่วงที่มีปริมาณน้ำฝนที่ดีหรือว่าฝนตกชุกหรือว่าตกอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่มันสำปะหลังของเรานั้นอยู่ในช่วงอายุที่กำลังเจริญเติบโต คือช่วงอายุตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงสามเดือนก่อนที่จะลงหัวนะครับ โดยที่จะเกี่ยวข้องกับปุ๋ยนะครับ ครับปุ๋ยที่ว่านี้ก็คือ ปุ๋ยที่จะเน้นไปทางเลขตัวหน้าสูง หรือธาตุไนโตรเจนสูงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยเม็ด เพราะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าธาตุตัว N ตัวแรกของปุ๋ยก็คือธาตุไนโตรเจน ซึ่งไนโตรเจนนะครับมันจะเป็นธาตุอาหารที่จะเข้าไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้น ให้มีความเจริญเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะลักษณะของกายภาพทางใบนะครับ แล้วเรามาฟังกันนะครับว่าเพราะเหตุใดนะครับ ถึงไม่ควรใช้ปุ๋ยที่มีธาตุตัว N หรือธาตุไนโตรเจนสูง ในขณะที่มีปริมาณน้ำฝนที่ดี หรือว่าฝนที่ตกอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงของมันสำปะหลังของเราอยู่ในช่วงอายุการเจริญเติบโตก่อนที่จะถึงสี่เดือนนะครับ ก็อย่างที่ตองแปดได้บอกไปในคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำฝนนะครับว่าน้ำฝนนั้นมีธาตุตัวใดนะครับ ที่น้ำฝนนำมานะครับ เมื่อฝนตกลงมานั้นนะครับ ฝนนั้นจะนำพาเอาสารประกอบไนโตรเจนลงมาสู่พื้นดินนะครับ ซึ่งหากฝนตกเยอะและสม่ำเสมอ ก็ยิ่งจะทำให้ไนโตรเจนนั้นมีมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเพียงแค่ฟ้าแลบนะครับ มันก็ยังจะทำให้มีธาตุไนโตรเจนนั้นตกลงมาสู่พื้นดินของเราได้ด้วยนะครับ และเมื่อมันสำปะหลังของเรานะครับ ได้รับไนโตรเจนจากฝนที่ตกลงมาอย่างสม่ำเสมอแล้วนั้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นปุ๋ยที่มีตัว N ให้กับมันสำปะหลังของเราแต่อย่างใดนะครับ หมายถึงว่าตัว N ที่สูงนะครับ เพราะนั่นนะครับมันจะทำให้มันสำปะหลังของเรานั้น จะมีโอกาสที่จะได้รับธาตุไนโตรเจนสูงและมากเกินไป โดยเฉพาะในช่วงระยะแรกหรือว่าช่วงสามเดือนแรกก่อนที่มันสำปะหลังของเราจะลงหัวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าได้รับธาตุไนโตรเจนสูงนะครับ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมา หรืออาจจะส่งผลกระทบถึงการให้ผลผลิตที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันสำปะหลังของเรานะครับ ได้รับธาตุไนโตรเจนสูงมากในช่วงสามเดือนแรก โดยเฉพาะในช่วงที่มีปริมาณน้ำฝน หรือว่าฝนตกอย่างสม่ำเสมอนั้น ปัญหาที่จะตามมานะครับ ก็จะเป็นการบ้าใบนะครับ เมื่อมันสำปะหลังบ้าใบนะครับ โอกาสการให้หัวนั้นก็น้อยนะครับ และบางสายพันธุ์นะครับ ก็จะมีอาการต้นอวบใหญ่เกินไปนะครับ เมื่อบ้าใบไม่ลงหัวนะครับ และเมื่อต้นอวบใหญ่เกินไปนั้น ก็จะทำให้โอกาสล้มของมันสำปะหลังนั้นล้มง่ายนะครับ และความทนทานต่อโรคนั้นก็มีน้อยนะครับ และอาจจะลุกลามไปถึงการให้เปอร์เซ็นต์แป้งในหัวในระยะยาวด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเป็นพืชอื่นๆนะครับ ที่ได้รับธาตุไนโตรเจนสูงหรือว่ามากเกินไปนะครับ อย่างเช่นอ้อยนะครับ ก็จะทำให้อ้อยนั้นจืดนะครับ แล้วถ้าเป็นส้มนั้นส้มก็จะเปรี้ยวนะครับ มีแต่กากนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ และยิ่งถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดนะครับ ได้ทำการรองพื้นด้วยปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูง จำพวกขี้ไก่แกบหรือว่าปุ๋ยยูเรียแล้วนะครับ หากว่าเกษตรกรท่านนั้นนะครับ ได้ใส่ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูงเข้าไปอีก ในช่วงที่ฝนตกสม่ำเสมอ นะครับ ก็ยิ่งจะทำให้มันสำปะหลังของเกษตรกรท่านนั้นนะครับ มีความเสี่ยงต่อผลผลิตก็คือการให้หัวของมันสำปะหลังนั้น อาจจะได้ปริมาณหัวนั้นน้อยกว่าผู้อื่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใส่ปุ๋ยกับพืชทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตามรวมถึงมันสำปะหลังของเรานะครับ ถ้าหากว่าเกษตรกรนะครับ ไม่สังเกตว่าพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้น มีธาตุอาหารใดเพียงพออยู่แล้ว หรือว่าขาดธาตุอาหารใดบ้างนะครับ การใส่ปุ๋ยของเรานะครับ ก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งอาจจะเพิ่มโทษให้กับพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเราเข้าไปอีกในระยะยาวนะครับ และการสังเกตความเจริญเติบโตของพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรา ให้รู้อย่างถ่องแท้นั้นนะ ครับ
Presently, we have
ก็ยิ่งจะช่วยลดต้นทุนปุ๋ยได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าแทนที่เราจะนำเงินไปซื้อปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูง มาใส่มันสำปะหลังของเราในช่วง สาม เดือนแรก โดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราก็นำเงินจำนวนนั้นนะครับ ไปซื้อปุ๋ยตัวอื่นมาไว้ก็คือปุ๋ยเร่งหัวเร่งแป้งหรือว่าไปซื้อยาฆ่าหญ้ามาไว้จะดีกว่านะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ ผลผลิตในแต่ละรอบปีย่อมมีเพิ่มมากขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้ตองแปดก็หวังนะครับว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรทุนน้อย ไร่น้อย และเกษตรกรใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเอง คลิปนี้สวัสดีครับ